ช่วงสุดท้ายครับกับ Business Watch จับกระแสธุรกิจครับ
ค่ะช่วงเวลาของเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจกับคุณธนชนันนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวที่เหมาะกับคุณมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจตอนนี้เนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะตรงกับกลุ่มเป้าหมายเลย
ขอบคุณมากครับ อืม
วันนี้เป็นเรื่องราวของตลาดกลุ่มผู้สูงวัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยุคนี้สมัยนี้ถ้าใครทำธุรกิจนะคะ แล้วมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะเจาะกลุ่มลูกค้าผู้สูงวัยได้แล้วอย่างอ่างอาบน้ำที่เราจะพาไปดูในวันนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาไปดูธุรกิจที่ผลิตสินค้าที่ใช้ในห้องน้ำแต่ว่าจะโฟกัสไปที่อ่างอาบน้ำที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อผู้สูงวัยโดยเฉพาะ และผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้วย แต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ หากพูดถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำเรียกว่าเห็นกันมาหลายที่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าจะเลือกซื้อเดี๋ยวนี้สุขภัณฑ์ในห้องน้ำไม่ได้มีแค่ไว้ใช้งานแล้วค่ะ หากแต่มันได้รวมไปถึงการตกแต่งที่ดูสวยงาม และเหมาะสมกับการใช้งานด้วย การดีไซน์จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตลาดยุคนี้ วันนี้พาไปดูนวัตกรรมอ่างอาบน้ำเพื่อผู้สูงวัย ฟังดูแล้วอาจจะแปลกใหม่ แต่ผู้ที่คิดค้นไอเดียนี้ไม่ใช่รายใหม่ในตลาดค่ะ หากจะเป็นผู้นำที่อยู่ในตลาดนี้มากว่า ยี่สิบ ปี บริษัทบาทรูมดีไซน์ได้ผลิตอ่างอาบน้ำฟิอูเม่ซึ่งเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้สูงวัย โดยคำนึงถึงความปลอดภัย และความสะดวกของผู้สูงวัยในการอาบน้ำที่ไม่จำเป็นต้องก้าวเท้าสูงสำหรับการเข้าไปในอ่างอาบน้ำและง่ายต่อการใช้งาน ได้ทั้งผู้สูงวัย ผู้ป่วย คนพิการ และรวมไปถึงคนทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งปัจจุบันผลิตภัณฑ์ประเภทอ่างอาบน้ำที่มีอยู่โดยทั่วไป ในท้องตลาดทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ยังมีการพัฒนาและออกแบบค่อนข้างจำกัด และมีขนาดและการใช้งานที่ไม่เหมาะสมกับผู้สูงวัย หรือว่าผู้ป่วย ดังนั้นการดีไซน์เพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะ จึงเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า เพื่อนำไปใช้งานได้อย่างเหมาะสม และแม้ปัจจุบันตลาดผู้สูงวัยในเมืองไทยจะยังไม่ใหญ่มาก แต่การเริ่มต้นในช่วงที่ยังไม่มีคู่แข่ง ก็ถือว่าได้เปรียบ ช่วงนี้จึงถือว่าเป็นช่วงที่รอคอยตลาดเติบโต และเมื่อถึงเวลายอดขายจะค่อยๆเติบโตตามเวลานั่นเอง ซึ่งเมื่อสังคมให้ความสำคัญกับผู้สูงวัยมากขึ้น ก็ย่อมเป็นโอกาสของกลุ่มสินค้าเพื่อผู้สูงวัยค่ะ
จริงๆตัว สำหรับสินค้าของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับมันเป็นเทรนด์มาช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากตัวสังคมไทยเราเองเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อาจจะไม่ใช่ในช่วงปีสองปีนี้นะครับแต่ภายในห้าปีถึงสิบปีข้างหน้านี้ คนในกลุ่มที่เข้าสู่วัยเกษียณจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจึงเล็งเห็นว่า มันควรจะมีสินค้านะครับอาจจะเป็นอ่างอาบน้ำเองก็ดีหรือจะเป็นตัวอุปกรณ์นิรภัยต่างๆก็ดีที่จะช่วย support นะครับหรือช่วยเสริมให้คนผู้สูงอายุเนี่ย สามารถใช้งานได้อย่างปกติ นะครับเป็นสำหรับเฉพาะของคนกลุ่มนี้เพราะว่าตัวตลาดในต่างประเทศเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นตัวประเทศญี่ปุ่นหรือว่าตัวยุโรปนะครับสินค้าในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เริ่มจะมีบทบาทเข้ามาทำตลาดค่อนข้างสูง นะครับ
และถ้าหากมาดูว่าจะมีอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจอะไรอีกบ้างที่ตอบโจทย์ให้กับสังคมผู้สูงวัยที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นาน ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าอุตสาหกรรมยอดฮิตสำหรับรองรับสังคมผู้สูงวัยมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกัน ได้แก่กลุ่มแรกคืออาหารแปรรูป โดยเฉพาะอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะปัจจุบันคนหันมารักสุขภาพมากขึ้น รวมทั้งผู้สูงวัยด้วย ลำดับต่อมาคือเฟอร์นิเจอร์ อย่างกลุ่มเครื่องใช้ภายในบ้านก็จะมีการเจาะตลาดผู้บริโภคในกลุ่มต่างๆเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มผู้สูงวัย เพื่อทำให้สามารถพัฒนาสินค้า เพื่อตอบโจทย์สำหรับความต้องการของกลุ่มผู้สูงวัย ซึ่งอ่างอาบน้ำที่เราได้เกริ่นมาก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ มาที่สินค้าไลฟ์สไตล์ฟังดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวค่ะ เพราะจะมีในกลุ่มของสมุนไพร หรือว่าเครื่องสำอางต่อต้านริ้วรอย ยกกระชับ ลดจุดด่างดำ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของการทำตลาดในกลุ่มที่เริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุได้ ต่อที่เครื่องมือที่ใช้ในการแพทย์สำหรับอุตสาหกรรมนี้ถือว่ามามืด แม้ที่ผ่านมาคนทั่วไปไม่ได้สนใจกลุ่มนี้เท่าไหร่ แต่เมื่อมีการเพิ่มจำนวนของผู้สูงวัย ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของธุรกิจเครื่องมือการแพทย์ และสุดท้ายวัสดุก่อสร้าง เป็นกลุ่มที่ผู้บริโภคไม่ควรมองข้าม เนื่องจากมีผลต่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตภายในบ้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้สูงวัยค่ะ ขณะนี้โลกกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มอาเซียน ซึ่งมีจำนวนประชากรทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน โดยประชากรที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีถึงกว่า สามสิบเจ็ด ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าจุดแปดเก้า ของประชากรทั้งหมดในอาเซียนสำหรับประเทศไทยเองก็มีประชากรกว่า หกสิบหก ล้านคน มีจำนวนผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ประมาณ หกล้านห้าแสนคน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดเก้า ของประชากรทั้งหมดของประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีสัดส่วนที่มีประชากรผู้สูงวัยมากเป็นอันดับสอง รองจากสิงคโปร์ ซึ่งหากมองในแง่ของธุรกิจก็สามารถมองหาโอกาสในการทำการตลาด เพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้ได้ เนื่องจากมีเงินเก็บจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต จึงมีศักยภาพสูงในการบริโภค สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสทางธุรกิจของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในการผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคกลุ่มนี้ค่ะ จริงๆ แล้วธุรกิจประเภทแบบนี้มีเยอะค่ะ แต่ว่าการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าผู้สูงวัยโดยเฉพาะก็ย่อมได้เปรียบค่ะ เพราะว่าตลาดนี้นะคะ ต้องเติบโตไปตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ผู้สูงวัยค่ะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
ครับ
จริงๆ ตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ยุคของผู้สูงวัยเยอะแล้วเหรอคะ
ใกล้แล้วค่ะค่ะ แล้วก็มีธุรกิจอีกหลายธุรกิจ
ฮะ
กำลังจะแล้วอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าฐานก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตรงถึงกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกนะฮะจับกระแสให้ถูกต้องแล้วก็รอดูก็แล้วกันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงวัยเนี่ย
ใช่
ค่ะ
จะเป็นตลาดในอนาคตของประเทศไทยเพราะ
ใช่
ค่ะ
ว่าอัตราการเกิดของเกือบทุกประเทศในโลกลดลงหมด
อื
ครับผม
ม เป็นอย่างนี้เอง
อย่างนี้เลยครับ
<laughs> ก่อนเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจนะคะ สัปดาห์นี้น่าสนใจมากเลย สัปดาห์หน้าก็น่าสนใจคุณได้ข่าวว่าเป็นธุรกิจที่คุณเคยใช้แล้วนะ
ครับ
ธุรกิจไล่นกใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องถามมากกว่าฮะ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูธุรกิจไล่นกค่ะ
ใช่ไหม
เขาจะไล่นกตามอาคารโรงแรมที่อยู่อาศัยค่ะ เขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่มามืดแล้วก็พลาดแบบคาดสายตาไม่ได้เพราะว่าทำรายได้ได้มหาศาลทีเดียวค่ะเดี๋ยวไปดูกันอาทิตย์หน้า
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
อืมนะคะ
ครับผมนะครับต้องติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับ Business Watch จับกระแสธุรกิจกันนะครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วของรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจในค่ำคืนนี้นะคะ กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวทางธุรกิจครบจบที่เดียวกับรายการ Business Watch ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันศิรนุชคุณภูนาถและคุณธนชนาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ